สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับรอบแรกกลุ่ม E นัดแรกนะครับระหว่างทีมชาติโรมาเนียนะครับพบกับทีมชาติยูเครนนะครับจะเตะในคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สนามอาริอันอารีนานะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ทีมชาติยูเครนกันก่อนนะครับแม้ว่ายูเครนเนี่ยจะพลาดไปกาตาร์นะครับในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกับโรมาเนียเหมือนกันนะครับสถานการณ์ในประเทศเองก็ยังวุ่นวายนะครับส่งผลต่อการแข่งขันในลีกนะครับของประเทศยูเครนเองนะครับต้องเลื่อนแข่งแล้วก็มีสลับกันอะไรกันอีกเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ส่งผลในการเตะรอบคัดเลือกนะครับของทีมชาติยูเครนเมื่อปีที่ผ่านมานะครับต้องจบอันดับสามในรอบคัดเลือกตามหลังอังกฤษและอิตาลีในกลุ่มนะฮะทำให้ต้องอาศัยการเล่นเพลย์ออฟนะครับที่เป็นโควต้าจากการเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกครั้งก่อนนะครับและลูกทีมของเซเกเรบอฟก็สามารถเบียดเอาชนะทั้งบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาและไอซ์แลนด์ได้ทั้งสองเกมนะครับผู้จัดการทีมอย่างเซเกเรบอฟเนี่ยสมัยเขาเป็นนักเตะนะครับก็เล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ยังไม่เคยได้เล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายเลยนะครับจนมาคุมทีมนี่แหละนะครับตอนนี้ก็ได้สัมผัสรสชาติกลิ่นอายของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับผลงานเกมกระชับมิตรสามนัดหลังสุดนะครับออกมาหลากหลายมากมายนะครับเสมอเยอรมันแบบไร้สกอร์ตามมาด้วยพ่ายจากโปแลนด์ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เสียสามประตูในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีการถล่มมอลโดวาไป สี่ศูนย์ ด้วยนะครับตอนนี้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับและในแมตช์นี้นะครับก็ตั้งเป้าว่านะครับจะเป็นของขวัญให้กับนะครับคนในชาตินะของตัวเองที่นะครับจะรอนะครับผลการแข่งขันที่ดีนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาติบ้านเกิดนะครับหลังจากที่เจอภาวะสงครามในประเทศนะครับตอนนี้นะครับมีนักเตะบาดเจ็บแค่คนเดียวนะครับคือวิตาลีมิโคเลนโกกองหลังจากเอเวอร์ตันนะครับที่เจ็บข้อเท้าอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติโรมาเนียกันบ้างนะครับโรมาเนียนะครับนี่เป็นการเข้าร่วมนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยจบอันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับโรมาเนียเนี่ยตั้งเป้าที่จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับในอดีตนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับทำให้เห็นว่าเป็นงานยากเหลือเกินนะครับที่จะเข้ารอบในครั้งนี้นะครับยังจำกันได้นะครับความสำเร็จเพียงหนึ่งเดียวของเขานะครับที่แบบโอ้สร้างชื่อเลยก็คือในยูโรสองพันนะครับในปี สองพัน นั่นเองนะครับที่การชนะอังกฤษอย่างน่าเหลือเชื่อในตอนนั้นนะครับแต่ถ้ามาดูในยุคปัจจุบันเนี่ยผลลัพธ์จากรอบคัดเลือกในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีความคาดหวังเพิ่มขึ้นอีกครั้งให้กับแฟนบอลในประเทศนะครับโรมาเนียชนะเอาสวิตเซอร์แลนด์ในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับและรั้งจ่าฝูงของกลุ่มด้วยนะฮะโดยไม่แพ้ใครเลยชนะหกเสมอสี่จากทั้งหมดสิบนัดนะครับหลังจากและเสียไปเพียงห้าประตูในรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นนะครับการันตีนะครับเรื่องของเกมรับเลยนะฮะกระชับมิตรสี่นัดหลังสุดนะครับนอกจากว่า แพ้ต่อโคลอมเบีย สามสอง แล้วโรมาเนียเพิ่งเสียเพียงประตูเดียวในการเสมอกับไอร์แลนด์เหนือบัลแกเรียและลิกเกนสไตน์นะครับแน่นอนว่านะครับการจับนะครับฉลากให้มาอยู่ในกลุ่มนี้ของยูโร สองพันยี่สิบสี่ ประกอบไปด้วยเบลเยียมสโลวาเกียยูเครนนะครับแล้วพวกเขาต้องทำให้เจอคู่แข่งที่ท้าทายแต่ว่าไม่ได้หนักมากนะนะครับแต่ว่าทีมของเอ็ดเวิร์ด อิดอนเนสคูนะครับจะยังรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถไปต่อได้เพราะว่ากลุ่มมันไม่ได้แข่งมากนะไม่ได้เจอแบบเบลเยียมนะครับเจอเยอรมันฝรั่งเศสอะไรพวกนี้นะครับมีแข่งสุดนะครับเอ่อก็เบลเยียมนั่นแหละแข็งสุดนะครับคือไม่ได้เจอแบบฝรั่งเศสไม่ได้เจออย่างเยอรมันอังกฤษอะไรแบบนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับตอนนี้นะครับกุนซือวัย สี่สิบห้า ปีนะครับก็นะครับทำทีมได้ค่อนข้างดีนะครับสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับต้องดูว่าการหายไปจากทัวร์นาเมนต์หลักๆของโรมาเนียในช่วงหลังๆเนี่ยในแมตช์นี้นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้จะทำผลงานได้ดีสักแค่ไหนนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว หก ครั้งโรมาเนียชนะ สาม ยูเครนชนะ สาม นะครับครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบหก เป็นเกมกระชับมิตรนะครับยูเครนชนะไป สี่สาม นะครับ ranking ฟีฟ่าโรมาเนีย สี่สิบหก ยูเครน ยี่สิบสอง นะครับโรมาเนียยังไม่ชนะ ยังชนะใครไม่ได้ในสี่นัดหลังสุดนะครับสามนัดหลังสุดที่สองทีมนี้เจอกันยูเครนชนะรวดเลยนะครับโรมาเนียรักษา clean sheet ได้สองนัดหลังสุดนะครับโรมาเนียมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ประตูต่อนัดในขณะที่ยูเครนนะครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองนะครับโรมาเนียเนี่ยเป็นราดูดากูชินนะครับกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย ยี่สิบสอง ปีที่ฟอร์มร้อนแรงกับเจนัวและจนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยไปคว้าตัวมาร่วมทีมนะครับตอนตลาดหน้าหนาวมกราคมที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบห้า ล้านยูโรแต่ว่าย้ายมาเนี่ยก็ต้องมาแย่งตำแหน่งกับเซนเตอร์ฮาล์ฟในทีมอย่างมิกกี้ฟอนเดอร์เฟนคริสเตียโนโรเมโรอะไรแบบนี้ครับถือว่าเป็น backup ที่ดีของเอ่อทางสเปอร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยฤดูกาลนี้ลงเล่นกับสเปอร์ไปเก้านัดนะครับประสบการณ์ทีมชาติลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดนะครับเพราะว่าเพิ่งจะอายุยี่สิบสองนั่นเองนะครับแต่ถือว่าเป็นกำลังหลักในโรมาเนียชุดนี้เลยทีเดียวนะครับ ไปกันที่ทีมชาติยูเครนนะครับอาเตมดอฟบิกนะครับกองหน้าวัยยี่สิบหกปีนะครับสมัยเล่นในลีกยูเครนเนี่ยก็เป็นดาวซัลโวของลีกมาสองปีซ้อนนะครับย้ายมาเล่นในลาลิกาสเปนฤดูกาลแรกนะครับก็เป็นดาวซัลโวคว้ารางวัลปีซีซี่ของลาลิกาด้วยจำนวน ยี่สิบสี่ ประตูนะครับกับสโมสรกิโรนานะครับแล้วพาเอ่อพาทีมกิโรนาเนี่ยซึ่งเป็นม้ามืดจบอันดับสามในลีกของลาลิกาสเปนได้นะครับผลงานในทีมชาติ ยี่สิบแปด นัดซัดไปสิบประตูจ่ายอีกสี่นะครับถือว่าเป็นกองหน้าชาวยูเครนที่ฟอร์มดีที่สุดนะครับตั้งแต่อังเดรเชฟเชนโก้เนี่ยแขวนสตั๊ดไปเลยทีเดียวนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันที่ทีมชาติโรมาเนียก่อนนะครับเอ็ดเวิร์ด อีออร์ดาเนสคูนะครับจะต้องแก้ปัญหาในเกมรุกให้ได้แม้กระชับมิตรสองนัดไม่เสียประตูแต่ว่าการยิงประตูเนี่ยก็ยากขึ้นด้วยนะครับถือว่าหลังเหนียวหน้าก็ยังไม่คมอะไรก็ โอกาสนะครับที่จะทำประตูหรือว่าเก็บสามแต้มได้เนี่ยนะครับก็ต้องลุ้นหนักเหมือนกันนะครับนัดแรกยังไงต้องชนะให้ได้ก่อนเพราะว่านัดต่อไปจะเบลเยียมยากแน่นอนนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับฟอรินนิซ่านะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาใช้อังเดราติอุ นะครับจากราโยบายกาโนนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนนะครับใช้ราดูดากูชินจากคู่กับนะครับอังเดรบูคานะครับจากสโมสรออกดูในลีกซาอุนะครับแล้วก็ใช้นิคูชอบานกูนะครับเป็นแบ็กซ้ายนะครับกลางรับสองคนนะครับเป็นคู่ของสองพี่น้องมาริอุสมารินและรัชวานมารินนะครับกลางรุกสามคนด้านบนนะครับปีกขวาใช้นะครับปีกขวาและซ้ายน่าจะใช้คู่หูจากสโมสรปาม่าทางขวาเดนิสมานทางซ้ายวาเลนตินมิไฮล่านะครับตรงกลางจะเป็นนิโคลายสแตนคูนะครับเพลย์เมเกอร์จากสโมสรดามักในลีกซาอุนะครับหน้าเป้าเป็นเดนิสดากุชนะครับโอ้โหดูจากรายชื่อเนี่ยนะครับดูแผงกองหน้าแผงตัวรุกเนี่ยไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นชื่อสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันแล้วก็อาจจะเป็นนะครับดาวเตะหมามืดก็ได้นะครับไปกันที่ทีมชาติยูเครนกันบ้างนะครับยูเครนเนี่ยแล้วทีมของสเกเรบอฟนะครับโดยแล้วเล่นในลีกระดับสูงของยุโรปหลายคนชื่อชั้นเนี่ยเหนือกว่าทางโรมาเนียแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชิเซนโกมิ มิโคเรนโกนะครับหรือมิโคไดมูลิกนะครับ จะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูนะครับเพิ่งได้แชมป์ ยู ซี แอล มันมานะครับอังเดลูนินนะครับจากเรอัลมาดริดนะครับหลังสี่คนแบ็คขวาใช้ยูคิมโคโน่นะครับจากชัคเตอร์โดเนสนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟใช้นะครับซาบานี่นะครับจากสโมสรบอร์นมัธยิงคู่กับนิโคล่ามัตยินเวนโกนะครับแบ็กซ้ายจะใช้เลซานเดอร์ชิเซนโกจากอาร์เซนอลนะครับกลางสามคนนะครับจะเป็นซาบาเรนโกสปาตาเนโกนะครับช่วยกันในเกมรับจะมีซูดาคอฟเป็นตัวทำเกมนะครับด้านหน้าสามคนนะครับนักเตะฟอร์มสองคนจากสโมสรคิโรนาปีกขวาใช้วิกเตอร์ซีกันคอฟนะครับตรงกลางเป็นอาเตมด็อกบิดนะครับทางซ้ายใช้มิโคไลมูริกจากเชลซีนะครับแล้วก็นะครับทัศนะนัดนี้นะครับยูเครนนะครับมีสมดุลของทีมที่ดีกว่านะครับน่าจะมีโอกาสชนะโรมาเนียไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับเรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด แปด ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท โก ทู สเตเดียม ได้เลยนะ